เมื่อก่อนนะคะ อดีตป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ กับหอบหืดนะคะ อาการนี่เป็นตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ ก็คือหมอก็จะให้แค่ยาแก้แพ้มา ทีนี้อาการที่เป็นน่ะ ก็คือเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีน้ำมูก คัดจมูก หายใจไม่ออก เวลานอนเนี่ยนอนห้องแอร์ก็นอนไม่ได้ รู้สึกว่าอยู่กับแมวเนี่ยที่บ้านเลี้ยงแมวประมาณสิบตัว อยู่บ้านไม่ได้เลยค่ะ หนักมากจนกระทั่ง หมอบอกว่า ให้เลิกกิจกรรมพวกว่ายน้ำเพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ไซนัสขั้นสุดท้ายขั้นรุนแรงสุด ก็คืออาจจะต้องฉีดยาในโพรงจมูก ก็จะหนักถึงกระทั่งขนาดนั้น หลังจากนั้นสองปีนะคะ มันยังไม่พอค่ะ ไอ้โรคเนี้ยมันพัฒนาตัว ขึ้นเป็นหอบหืด ก็คือหนักกว่าภูมิแพ้อีก ทีนี้ก็คือนอนจากที่ว่าแค่พลิกตัวไปพลิกตัวมาเนี่ยให้น้ำมูกไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยก็สามารถรับได้เนี่ยกลายเป็นว่า นอนไม่ได้เลย เพราะว่าหายใจไม่ได้ กินยาภูมิแพ้กับยาขยายหลอดลมมาเป็นเวลาสิบกว่าปี จนรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นไตต้องมีพกไว้ตลอด ไปหาหมอจนแบบว่ารู้สึกว่า อนาคตเนี่ยต้องต้องเสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคไตแน่นอน คุณแม่บอกทนไม่ไหวแล้วที่เห็นลูกเป็นแบบนี้ทนไม่ไหวแล้วก็เห็นความทรมานของลูกแบบนี้ นอนแอร์เหมือนคนอื่นไม่ได้ กลับบ้านมาก็แมวเดินผ่านยังไม่ไหวเลยค่ะ ยังต้องจามจามจนกระทั่งไตเป็นหอบ หัวเราะนิดนึง เราดูอะไรตลกตลกนิดนึง เหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ได้ หัวเราะก็เป็นหอบ ออกกำลังกายตอนเย็นเจอน้ำค้างหน่อย กลับมาก็เป็นหอบ นอนนอนไม่ได้เลย แม่ต้องหามส่งโรงพยาบาลเมื่อ เมื่อตอนกลางคืนดึกมากประมาณตีสามต้องบอกแม่หนูไม่ไหวแล้วหนูหนูหนูนอนไม่ได้แล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูหายใจไม่ได้ ต้องคุยกับคุณแม่แบบนี้เลย ต้องปลุกแกตอนกลางคืนเลย แม่ก็แบบรีบหามส่งโรงพยาบาลเลยตอนนั้น แม่ก็ไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟังอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆฟังว่าเราเราเป็นภูมิแพ้นะ เราเป็นหอบอะไรเงี้ยทำงานก็ไม่ได้เลยอยู่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยมีปัญหาตลอด เขาก็เลยบอกว่ามีเซอร์นิตินน่ะ สนใจให้ลูกสาวเอาไปลองทานดูไหม เราก็ด้วยความตอนนั้นก็ไม่ได้เชื่อค่ะว่าอาหารเสริมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยจะเข้ามาทำให้เราเนี่ยหายจากภูมิแพ้ได้ เพราะรู้อยู่ว่าภูมิแพ้กับหอบไม่มีทางหาย เราต้องดูแลตัวเองเท่านั้น แต่ว่า พอคุณแม่บอกบอกว่าทานเถอะลูก นะ แม่ขอร้อง เราก็เลยเอามาทาน ทานไปได้ประมาณสามวัน ไม่เคยมีอาการน้ำมูกไหล เหมือนคนที่ไม่ได้เป็นสามารถที่จะนอนได้อย่างปกติ เหมือนคนปกติ เหมือนคนทั่วไป เปิดแอร์นอนได้ จากนั้นเจ็ดวัน คือสามารถที่จะอุ้มแมวขึ้นมาเล่นได้ โดยที่ไม่จาม ไม่มีน้ำมูก แล้วก็ไม่มีอาการหอบ ณ ปัจจุบันนี้ก็ทานเซอร์นิตินมาประมาณสามเดือน ประมาณสามเดือนแล้วค่ะ ก็ยังไม่ไม่ได้ไปหาหมอ แล้วก็ไม่ได้ทานยาหมออีกเลย ยาแก้แพ้ ยาแก้หอบ ปัจจุบันนะคะ หลังจากทานเซอร์นิตินเข้าไปเนี่ย ก็ไม่เคยป่วย ไม่เคยไปหาหมอ ไม่เคยนอนแล้วมีน้ำมูกไหล หรือว่าน้ำมูกตัน จมูก หายใจไม่ออก หรือรวมถึงอาการหอบที่ว่าเป็นหนักๆ ก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลย สามารถที่จะไปวิ่งได้ในเวลาตอนเย็นมีน้ำค้าง แม้กระทั่งอากาศที่หนาวที่ผ่านมาที่ว่าหนาวสุดๆเนี่ย เราก็ยังอยู่ได้โดยที่ไม่มีผลกระทบ ใดๆกับเราเลย